หนี้ของพื้นแผ่นดินหนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันเกิดมันมีมันเป็นแล้ว อันนี้ต้องทำความเข้าใจแล้ว ทำความเข้าใจ เราจะทำยังไงถึงจะไม่ก่อหนี้ ไม่สร้างหนี้หรือมันมีแล้วก็อย่าไปเพิ่มเติม อย่าไปเพิ่มเติม เป็นเหตุทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นปัจจัยที่สำคัญนะ บางทีก็คบกันไม่ได้เลย เพื่อนเคยมีเพื่อน เพื่อน เคยมีเพื่อน เพื่อนมากโดยเพื่อน แต่ไปเกี่ยวข้องเรื่องนี้โอ้บางทีแตกแยกเลยนะเขาถึงได้บอกว่าที่สุดของมันก็ คบกันไม่ได้ ที่สุดถึงขนาดสิ้นใจแล้วนะ ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ทั้งๆที่เคยรักใคร่ชอบพอกัน เคยรักกัน แม้แต่กระทั่ง ชีวิตครอบครัวเช่นกัน